ฉันมีหนึ่งอย่างให้พวกหล่อนช่วยฉันรีวิว
อะไร
1 2 3
เหี้ยมาก
แม่ หุยเปิดไงอะไอ้เหี้ย
จือปาก Channel.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆในเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ และหลายคนนะคะทราบกันเหลือเกินว่าเพจจือปากเนี่ยเขาเป็นตัวแม่รีวิว
ตลอด
ได้ทุกอย่าง
อ่ะ
มีอะไรที่ฉันยังไม่เคยรีวิวบ้างอ่ะลองคิดมาสักหนึ่งอย่างคนละอย่างสองอย่างแต่ฉันมีนะ
อะไรหรือเปล่า
ผู้ชาย
มันก็ต้องมีบ้างแหละ
ผู้ชายก็เคยรีวิวแล้ว
รีวิวอะไรอ่ะที่ไม่เคย
ยาสีฟัน
ยาสีฟันก็เค
แหวนเพชรเครื่องประดับอยู่บ้านแล้ว
ยค่ะ
ว่าไม่ได้
ยัง
หลังเล็กๆบ้านก็รีวิวแล้ว
เลยอ่ะ มีว่าแล้วไงไม่มีอะไรทำแล้วมั้งอีดอก
เออ
แต่วันนี้ฉันมีหนึ่งอย่างให้พวกหล่อนช่วยฉันรีวิว
อะไร
ต้องทำสัญญากันก่อน ว่าจะไม่ลุกออกไปจากโต๊ะนี้
มันต้องเฮี้ยมึง
ถ้าใครลุกออกมีค่าปรับ 50,000 บาท
ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
<laughs>
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เรามาดูกันเลยค่ะ
พอไหม
ใครไม่รักปี
อะไร
ปลาร้าปะ
ไม่ใช่ปลาร้า
กินเหมือนสะดือแม่แคะ กินเหมือนที่แบบแม่ก็ ตอนเด็กแม่ชอบแคะสะดือมาแกล้งอ่ะ
กี้ มันสะดือ
เอาเป็นว่าจริงๆบอกว่าเป็นขี้สะดือ
จบ
นี่บอกว่าเป็นรองเท้า
อ่า
ดูเลยไหม
เออ
เริ่ม
ห้ามลุกกันนะถ้าทั้งสองคนพร้อมคุณผู้ชมพร้อมนะคะ พร้อมเปิดค่ะ1 2 3
เหี้ยมาก
เล่นอะไรอ่ะไม่โอเค เพื่อนแกล้งกันเอามาหลอกมาต้มทุเรศแม่ไม่ไหวนะอีดอก
ใหญ่ก็ก่อนเปลี่ยนทีมงานอะ ทีมงานบูลลี่นะ ไม่ต้องตกใจอันนี้นะคะเป็นขี้ฉันเอง
ไม่ต้องตกใจ
ยาขี้ค่ะเดี๋ยวมันแตก
อันนี้เป็นขี้ฉันเองจะแหมรังเกียจเบลเล่รังเกียจอะไรไม่รังเกียจรังเกียจขี้เพื่อนเฮีย
อย่าเหี้ยนะ เล่นอะไรกันอะอีดอกมันรอนะอีเหี้ย
ไม่สัมภาษณ์มันก็ต้องมีไหม
ไม่ไหม
มึงเคยดูนักข่าวไหมเนี่ย
มันเหม็น
มีกลิ่นปากเหรอคะ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
โอเค
คือวันนี้ที่หนูจะอวดหล่อนสองคนเนี่ยเพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ขี้ของฉันเนี่ยออกมาจากรูตูดได้สวยมากนะฉันต้องยอมรับเมื่อเช้าเนี่ยฉันเบ่งแล้วฉันรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะ เสียว
ไม่แล้วทำไมอยู่ดี
เหมือนโดนขี้เย็ดอ่ะ
ทำไมอยู่ดีถึงนึกถึงอยากจะแบบมานั่งอันนี้ขี้อะดู
วันนี้เปลี่ยนมิติใหม่เป็นอวดขี้กว่าจะได้ขี้แบบนี้มาไม่ได้ง่ายนะฉันขี้ติดให้มันติดตรงโถส้วมตรงขอบชักโครก
อ๋อ
เพื่อได้เอาตรงเนี้ยอุ้มพลูทุเรียนขึ้นมา เอาดิชูพลูทุเรียน
เรียกว่าอะไรนะ
หุย
คือก่อนหน้าที่มันจะสวยขนาดนี้ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นขี้สวยแบบนี้หรอกก็เป็นขี้แบบสีดำอะเคยเห็นปะพี่เป้ยอะไรทำอะไร
อืม
ไม่มีอะไรที่จับหน้าเฉยๆแต่
ทำไมแล้วเป้ยจับอะไรมา
อีดอกระแวงกันไปหมดแล้วเนี่ย
สรุปคร่าวๆนะขี้ที่คุณสมบัติดีนะครับคุณผู้ชมขาต้องเป็นขี้แบบนี้1 ถึง 9มาอวดเพราะว่าหนึ่งเลยขี้ต้องไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปสีเรื่องของสีก็สำคัญ สีต้องไม่เข้มจนเกินไปอาจจะเป็นสีเหลืองทองกึ่งๆนั้นก็ได้เรื่องของกลิ่นขี้คือมันก็ต้องเหม็นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเหม็นคุ้งเหม็นแบบเหม็น
อืม
intense ถ้าเป็นน้ำหอมก็เป็นน้ำหอมหัวน้ำหอมอ่ะใช่แล้วอย่างคนในแคมเป็นคนขี้เยอะแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติอีเบลดูมึงต้องช่วยทำเปิดใจดูแหมอีเบลไม่ต้องทำท่ารังเกียจหรอก
พยายามเปิดใจอยู่
ขี้มันก็อย่างนี้แหละที่ได้อย่างเงี้ยเพราะไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาอ่ะเขาขายของเลยละกัน
ขายของเลยเนาะ
อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ BLF นะคะจาก Balance ค่ะแบรนด์นี้นะคะมันมีจุดต่างจากตัวอื่นตรงที่เขาจะย้อนลำไส้เราให้เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็ก
ทำไมอ่ะ
นึกสภาพทารกที่เพิ่งเกิด
อืมเข้าใจได้
แม่ป้อนอะไร
อืม
อึที่ได้จะเป็นสีนั้นสังเกตไหม
ก็จริง
ใช่สิ
ตอนเช้าถ้าสมมติว่าป้อนซีแลกป้อนกล้วยจะมันเป็นสีเหลือง
แครอท แครอทกล้วย
ขี้ก็จะเป็นสีเหลืองช่วงที่เราถ่ายคุณผู้ชมขาช่วงที่เรากินเจ
ใช่
อืม
ไอ้ใครกินเจอยู่เดี๋ยวฉันก็กินแต่ผัดหมี่แถวบ้านอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรกินอ่ะนะ
ใช่
อย่างเงี้ยเห็นปะมันก็เป็นสีเหลืองนั่นหมายความว่าลำไส้ของเด็กมันสามารถขับถ่ายได้แบบตรงเลยแต่ถ้าเป็นคนโตเราล่ะโอ้โหวันหนึ่งเจออะไร อาหารอะไรอะหมูกระทะเยอะมากแต่ละวันที่เรากินไปแต่ละวันพวกแกว่าเราสามารถถ่ายออกมาได้หมดไหม
ไม่หมด
มันมีวิธีสังเกตง่ายว่าเราถ่ายหมดหรือไม่หมด ทุกวันนี้เรากินอะไรอะสมมติวันนี้เรากินชาบูมาหนักๆพรุ่งนี้ขี้เป็นสีดำเลยสังเกตไหมสังเกตไหม
สังเกตใช่ฉันก็เป็น
มันเกิดจากการที่มันไม่ได้มีแค่ขี้ที่เกิดจากการกินชาบูเว้ยมันเป็นขี้ที่เกาะอยู่ตามข้างผนังต่างๆมันออกมารวมกันอีกมันมีเยอะมากอยู่ในลำไส้อะที่สำคัญนะ
อืม
กลัว
ถ้าสมมติว่าเรามีขี้เกาะบริเวณผนังเยอะเนี่ยข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะพี่เป้ย
อืม
เอ้ย
ไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ตามเนี่ยลำไส้เราไม่สามารถดูดซับหรือว่าดูดซึมวิตามินต่างๆเข้าไปสู่ร่างกายได้เขาถึงบอกไงว่าอย่าเก็บขี้ไว้ในกระเพาะนานเพราะสุดท้ายอ่ะร่างกายจะดูดขี้ขึ้นสมองก็ได้ยินคำนี้ว่าตอนเด็กๆอ่ะ
อืม เออเคยได้ยินคำ
มันมีอยู่จริงทีนี้เนี่ยถ้าเรากินตัวนี้ปุ๊บลำไส้เราถูกเคลียร์ออกเกลี้ยงแล้ว
อ่า
เขาฉลาดไปกว่านั้นเขามีการใส่ส่วนผสมที่เรียกว่าซิงค์เข้ามาด้วยจะช่วยให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกที่แท้จริงแบบนี้จีซาเบลอุ้ย
น่าสนใจอุ๊ย
ติดผมปะน่ะเหมือนติดผมอ่ะ
กลัวมาก ก็ต้องลองกินนะถ้ามันดีถ้า
ลองไหม ลองได้ลองได้ให้ลองได้กล่องหนึ่ง990 บาทเนี่ยคุ้มนะมี15ซองพี่เป้ยวิธีการดื่มง่ายมากพี่เป้ยก็แค่เทผงลงไปนะคะในปริมาณน้ำ150มิลลิลิตรค่ะจริงๆถ้าเป็นหนูอยู่บ้านหนูใช้ขวดหนูก็เขย่าเลย shake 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 ง่ายกว่า
น่าสนใจ
แบบนี้นี่เห็นไหมที่ชอบเลยนะมันชงในน้ำเย็นได้ทุกคนก็มีแล้วน้องคนละแก้วติดมือแล้ว
ใช่
ลองชิมกันไหม
จะต้องลองแล้วล่ะ
อ่ะ cheers กันหน่อย cheers
มันหอมมากเลย
cheers แต่สังเกตไหมเวลากินอ่ะมันจะมี texture ความข้นบางอย่างสังเกตไหม
มันจะเป็น feel เจลลี่อย่างงี้ป่ะ
เดี๋ยวเรามาทายกันไหมว่าข้างในมันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
ได้
ลองกินแล้วแบบจำกลิ่นจะได้ลืมกลิ่นขี้ด้วย เมื่อกี้ลองดื่มไปแล้วลองทายไหม
อ่ะ
อืม
ว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
องุ่น
อ่ะองุ่นหนึ่ง
กีวีเพราะว่าได้กลิ่นกีวี
กีวีเขามีสารสกัดเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมขาอันแรกคือเม็ดองุ่นสรรพคุณของมันนะคะคือช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆยับยั้งการทำลายคอลลาเจนในร่างกายของเรา
เออจะได้ไม่แก่ปะ
อืม
เมื่อกี้ที่ให้สังเกตเห็นไหมมันจะมี texture ความแบบหนืดๆบางอย่าง
เออที่ฉันกินเข้าไปอ่ะแล้วมัน
ที่มันดูแบบข้นๆกว่าน้ำปกติอันนี้เขาเรียกว่า
ติดลิ้น
psyllium husk เป็นสารสกัดตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเหมือนแบบเป็นไฟเบอร์แหละง่ายๆ
เป็นอิ่ม
กินเข้าไปมันก็จะอิ่มไม่ได้แค่ให้เราอิ่มอย่างเดียวนะจะช่วยในการเผาผลาญดักจับไขมันทั้งเก่าและใหม่และก็ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษค่ะ
อืม และกี่วันเนี่ยจะเห็นผลนะถึงได้ที่ขี้สวยแบบมึงเนี่ย
เอาอย่างนี้เลยไหม
เอางี้
เอาจริงๆไหม
ปกติขี้ดำไง
ที่แบบเอาอย่างนี้ถ้าเบลกินวันละซองนะ3ซองเห็นผลแล้ววันแรกจะสังเกตได้เลยนะขี้มันก็ยังจะดำอยู่เพราะมันต้องเป็นการกวาดมาทั้งลำไส้อะไปกวาดมาก่อนเนาะหลังๆจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนสุดท้ายขี้เหลืองทองลอยน้ำแล้วนอกจากนี้นะพี่เป้ยเขาก็มีอีกสารสกัดอีกเยอะแยะมากเอางี้ถ้าอยากรู้มีส่วนผสมอะไรอะไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจบาลานซ์แบรนด์
ไปกวาดมาล้าง เอาหนอเขามีเพจด้วย
ง่ายกว่าเขาไปอัพไปอ่านกันบ้างอยากได้ไหม
เฮ้ย อ่ะฟังนะ ฉันอยากได้
อยากได้ไปลองฟรีไหม
ฉันอยากได้
วันนี้ทาง Balance Brand นะคะเขามีกิจกรรมพิเศษชื่อกิจกรรมว่า Help and Sharing ค่ะทุกคนเป็นกิจกรรมเก๋ๆจากทางแบรนด์ที่ช่วยเหลือกับคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพเพียงแค่ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของตนเองแบบสาธารณะหรือจะดูผ่าน
อืม อืม
YouTube ก็ได้ก็กดลิงก์แชร์มาหน้า Face แบบสาธารณะแคปที่เราแชร์นี่แหละส่งมาที่
หน้าเฟซบุ๊ก
Line @balancebl ค่ะตามนี้เลยก็จะได้ไปเลย3ซองไปลองทานกันแบบฟรีๆอันนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคุณผู้ชมเพียงแค่แชร์แคปแล้วกดไปส่งไปที่ LINE แอดง่ายจะตาย
และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกเพจจือปากที่ดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 1,000 บาท ใครอยากได้สั่งได้เลยค่ะ
เอาล่ะเรานะคะต้องลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะไปพบกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าชอบเนาะคลิปหน้าอยากให้มารีวิวอะไรที่มันแปลกไปกว่านี้อีกคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงานเก็บขี้ให้หน่อยได้ไหม
เก็บไปเลยค่ะไม่ไหว
เก็บขี้หน่อยจ้า
โอ้พี่อ้อมพี่อ้อมเดี๋ยว
พี่อ้อมวันนี้เครียดเหมือนกัน
ล็อก
อย่า
พี่เป้ยช่วยกันล็อกเร็วช่วยกันล็อกล็อกอีเบลล็อกอีเบล
แม่ หุยเปิดไงอะไอ้เหี้ย
จือปาก Channel.